ลูกเป็นหวัดดูแลลูกด้วยน้ำเกลือสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกแบบนี้นะคะภายหลังจากที่ใช้แล้วนะคะ จะต้องดูดน้ำเกลือออกไหมคะ หรือว่าปล่อยไว้ได้เลยสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบฝอยละอองแบบนี้ค่ะ ใช้งานก็คือเพียงแค่นะคะ ประคองใบหน้าลูกห่อตัวนะคะ สอดนะคะ หัวพ่นเข้าไปในโพรงจมูกลูกเฉียงไปทางหางตาเล็กน้อยแล้วก็กดพ่นแบบนี้ ฝอยละอองแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยทำให้น้ำมูกนะคะ ที่มันเหนียวหรือว่ามันแข็งนะคะ นุ่มอ่อนตัวลงขับออกได้ง่ายมากขึ้น บางคนนะคะ ใช้เพียงแค่สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็กอย่างเดียวนะคะทำให้ลูกหายใจดีขึ้นแล้ว หรือว่าบางคนนะคะ หากใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกให้ลูกแล้ว ยังรู้สึกว่าลูกค่ะน้ำมูกปริมาณมาก สามารถใช้อุปกรณ์นะคะ ดูดเอาน้ำมูกลูกออกตามต่อภายหลังจากพ่นน้ำเกลือแบบนี้ก็สามารถทำได้ค่ะ ดังนั้นภายหลังจากที่ใช้สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกลูกแล้วนะคะ จะใช้ที่ดูดน้ำมูกดูดออกตามต่อหรือจะไม่ใช้คุณแม่พิจารณาได้เลยตามอาการของ baby เลยค่ะ ภายหลังจากที่ใช้สเปรย์น้ำเกลือนะคะเนาะแบบนี้พ่นจมูกให้กับลูกแล้วนะคะ จะมีน้ำมูกนะคะเนาะที่ไหลย้อยออกมา หรือว่าน้ำเกลือส่วนเกินนะคะ ที่ไหลตกออกมาให้คุณแม่นะคะดูแลใช้เป็นทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะซับผิวหนังส่วนนั้นลูกออกอย่างเบามือค่ะ เพียงเท่านี้ก็เพียงพอค่ะถ้าลูกนะมีน้ำมูกนะคะ ปริมาณเล็กน้อยนะคะ ดูหายใจฟืดฟัด สามารถดูแลใช้เป็นสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกแบบนี้ให้กับลูกนะคะ เพื่อบรรเทาอาการได้พิกัดสเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกของเด็กทิชชู่เปียกนะคะเนาะสูตรน้ำเกลือของเด็กนะคะ จิ้มได้จากการด้านล่างคลิปค่ะ